เอามาเนี่ยพร้อมแล้วเด้อ
สวัสดีครับ คลิปนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ใหญ่ก็ได้มาลงมือเด้อ
เปลี่ยนบรรยากาศจาก งาน แลนดินครับ มาชมบรรยากาศ ของบุญ พระเวทครับ ของ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านแฝก
ใหญ่ใหญ่
ตำบลหันโจด อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ เอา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  หลานน้อยก็มานำเลยว้ายตาเอ๋ตาเอ๋ ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงพิธีการนะครับ กำลังสิเชิญพระเวทเข้าเมืองนะครับ เป็นบุญประจำปีนะครับ
เอาบานเนี่ยเตรียมตัวไหว้พระอาทิตย์ขึ้นมานี่เด้อ
บุญพระเวทหรือบุญเดือนสี่ นะครับ
เอาพร้อมแล้วคร
เอาพิธีการกำลังสิเริ่มครับ
ับ
นี่ครับ มีรถแห่พร้อมนะครับ เทวาซาวนะครับ รถแห่ของ บ้านแฝกเองครับ เอาเดี๋ยวร่วมพิธีการกับ พี่น้องจะเข้ากันครับ พิธีการครับ
กาปะทังสมาธิยามิ
ปีนี้ก็ ใช้ ศูนย์กศน ตำบลหันโจดนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเชิญพระเวทเข้าบ้านเข้าเมืองนะครับ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
โอ้บรรยากาศแบบนี้บ่ได้มาร่วมเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ิ นิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุหังไสโย ส ควรดังภาพ บรม สี สดใสเจ้าตนจันเงาจอม เจ้าเจ้าจอมจากคุณสู้ ซื้อส้มสอบอกเท่ากอบกับกัน เสียง อย่างนั้น อย่างนั้นเป็นที่อัศจรรย์ต้อง เสียงนี้ขึ้นก่อนเสียงตื่นตองทั่วสากล ของเทพาใจสั่นสะท้านปันทั้งปวงทั้งเขาหลวงสีนี้โนลา ไว้วันวานทำไว้สารนี้ทั้งเขาจักรวาลไว้กวัดแบ่งนี้ทุกแห่งหอไปมา วุฒิกาลังปวาสินตุเทว คือว่าลานทั้งสองเลิศแก้ว กับทั้งแมวแก้วสายสมรกับทั้งพญาเวสสันดรตนเจียนเงา ขอเชิญพระบาทเจ้าให้กลับเต้าดอกขึ้นกราบ ขึ้นเมียหาไฟฟ้าเชิญทั้งลูกสะใภ้ลาพนางแก้วมิ่งมาที เชิญพระดีขึ้นเมียหาพุทธดีแม่แก้วกับทั้งสองทานแถวพญาพ่อปิตา เชิญพระนี้ขึ้นเมียเลี้ยงทารกาลูกน้อยอ่อน ขอเชิญพระพัฒนาดอกขึ้นบ้านถิ่นสถาน บริวารเศร้าเสียยังสีพี่ยังรออยู่ให้เจ้ากลับอยู่สร้างเมืองเจ้าดังเดิม กลับไปเริ่มให้ฝนดีดอกคือเก่าอย่าได้มองมนเศร้าเมืองเจ้าให้อยู่ดี ว่าทอนี้เสียวทุกดอกเยี่ยมทอง พร้อมทั้งดอกไม้แก้วถวายแล้ว สี ไว้ลง โอ้ย นอ
ยังมาก บำเพ็ญภาวนาอยู่เขาที่กด เป็นเวลาเจ็ดเดือนครับบัดนี้ก็ได้รับขันอัญเชิญออกกลับบ้าน แต่ว่าท่านได้ศึกษานางมัทรีดอก เวสสันตาโร ราชาปางนั่นสมเด็จพระเวสสันดร ฟังคำวอนอ่อนเชิญกับ น้อมรับกับสีพีแผ่นดินนี้
เอาไม่ฮอดโปรยทานนะครับมื้อนี้
คือบ้านเกิดเมื่อเหตุเกิดได้จบลงตรงนี้แล้วใจแน่วแน่น้อมรับขันอัญเชิญจึงกล่าวเอิ้นนางมัทรี
<laughs>
คืนกลับ ครับ มาจังไดนางมัทรีมือนี้ก็มี พระบิดามารดา พอขนมอัมพวัน เพิ่นเมืองเพิ่นมาอัญเชิญกลับบ้านกลับซอง นางมัทรีสิกลับบ่อยากกลับบ่จังซี่ขอเชิญนางมัทรีเว้ากับ ผู้เบิ่งครับ
กราบนมัสการพ่อ ทุกลูกคุณพ่อคุณแม่ ถ้าหากว่าก่อนนี้มันก็เป็นก่อนที่ใหม่ก็บ่ทันพร้อมปานใดดอก ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ทันพร้อมจักหน่อยดอกมาที่เสียวแล้ว สาธุการบ่เน่าอย่าง กะฟังก่อนหาบัน บอน เป็นคำสอนเกทางนิทานสีกวางทาง ตัวดิฉันสิกาวาง วางตนไป น้ำ
ครับนางมัทรี
เรื่อง
ก็คือคุณแม่กองสุขหนองบึงนะครับ
เพียงให้หูพอมาที่ลาบัน
อดีตเพิ่นก็เป็นนางเอกหมอลำเก่านะครับ
เริ่มแต่ต้น มาที่จากสีพี เนาขีลีมาโดนลำ ศึกษาธรรมบ่เป็นวาง วางแนวทางข้างหน้าสิพามุ่ง วางมัน มาสงสารตัวเอง ที่เพพังแจกมุล บุญกุศลที่เคยสร้างนำพระองค์ก็ได้ทาน วาสนามีเท่านี้สิเพมาแตกกระจาย คิดอยากอายชาวบ้าน เมืองสีที่ได้เถิบเลย ใส่ ให้หนีจากบ้านมาโซนอยู่ป่าดอย มาเที่ยนี้ สิมาอ่ ขึ้นบ้าน ให้ขึ้นเมือคือเก่า ที่เด็ดขาวก่อนหุ่นได้ขาขาไหล ยามใจดีสิมาเอิญ ขึ้นเมือคือเก่า มาที่นางโศกเหล่าเมา สึกกวางละมือ น้ำตาไหลอาบหน้า กระท่านอัง ให้จิต จิตไปมา มีแต่ให้ มาที่นางตามใจ พระเจ้าพี่ ข้ามาที่ขึ้นสู่บ้านตามใจเจ้าพี่ตน คิดสับสนตนลา สิพากลับห้องบ่มา ตามใจ พระพี่เจ้า มาที่น้อง บ่ ว่ายังเอ่ยเด้อพี่ เอ่ย
เออ ว่าจังไดล่ะ ให้ไปบ่ไปพระ คือสินอนอยู่นี่คือไง <laughs> เออเอา เออ ผู้สนใจมาเตือนแล้วสิไปตัว เอออยู่บ้านยิ่งสิจ่อจังน้อยฝนตกมันจะเป็นไข้เลือดออกสิฟ้าฟ้าลูกฟ้าเต้ากลับบ้าน ท่านแล้วบ้าน เอาก็ถือว่าเฮาเชิญ เออพระเวท เชิญนางมัทรีพร้อมกันหาชาลี ก็จะได้กลับเข้าสู่ กรุงศรีวิ ของเฮาคือเก่า เป็นเจ้าเกียรติที่สอง ของ ศรีวี ก็คือจะได้เวลา เออ สมควร เอาต่อไปนี้ก็จะว่าก็สิรับพรเด้อไปมีน้ำยา เออ ฤาษีก็สิให้พรก่อน
เสร็จพิธีการด้าน ทางศาสนาแล้วนะครับ และต่อไปก็จะเป็นการแห่พระเวท เข้าบ้านเข้าเมืองนะครับ ขบวนแห่พระเวทเข้าเมืองกำลัง เริ่มต้นครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งลูกเบิ่งหลานนำเด้อ ลูกหลานเฮา มาร่วม ขบวนเชิญพระเวทนำลูกหลาน
เพราะว่ารถเออพี่น้องผู้เพิ่นสัญจรครับแล่นเข้าแล่นออกอยู่เพราะว่าจะจับแขนลูกแขนหลานเบิ่งลูกหลานนั้นนะครับเด้อขอบถนนนะครับ เพื่อความปลอดภัยเออทั้งพ่อแม่แม่พี่น้องลูกหลานเฮาล่ะครับ รถเพิ่นมา อีก ตาตาเด้อพี่น้องเออเออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ครับปีนึงเฮาก็มีเทื่อนึงแล้วนะครับเนาะเออขบวนแห่ เออเฮาให้ไปซ่าๆก็ได้ดอกบ่ต้องเฝ้าดอกครับบ่ทำง่ายดอกเออเอามันม่วนเออซ่าๆเน้นๆเป็นชิ้นไปครับผู้ม่วนก็ได้ย้อนได้ม่วนไปเออตามขบวนนะครับเอาไปซ่าๆ อากาศก็เป็นใจให้ครับเด้อ เย็นดีสบายดีแล้วล่ะอากาศชุ่มเย็นดี เออเสียงเทแต่ว่าฝนบ่ตกนะ ตกใจจักหน่อยเนาะจะได้เย็นกว่านี้นะครับเอา หน้าเครื่องเสียงเอาเต็มที่เด้อเครื่องเสียงเอาเออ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 
หลบรถก็ได้หลบรถนะลูกหลบรถกัน
เอาชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
หลบรถได้ลูกหลบรถนะ
<laughs> เอาได้ติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออหารถแห่ครับมีแต่วัยรุ่น วัยรุ่นบ้านแฝก
วัยรุ่นจวด
เออ มาแล้วครับจะไล่ขึ้นฟ้าแล้ว ขบวน เชิญพระเวทเข้าบ้านเข้าเมืองกำลัง เคลื่อนเข้ามาสู่หมู่บ้านครับ พี่น้องชาวบ้านแฝกนะครับ ซึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงครับ ร่วมขบวนแห่นะครับ
แล้วครับ ที่เดินหน้าไปได้ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับความสนุกสนานความสามัคคี
อ่ามีฮอด
ของพี่ของน้องนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับก็จะเป็นการรับการ
ว่านกระพึกครับ โปรยทานนะครับ
เออและจิตใจทุนทรัพย์นะครับช่วยกันเรียนช่วยกันครับ
โดยท่าน
นะครับ
หลวงพ่อ
ช่วยกันบริจาคนะครับจตุปัจจัยนะครับในการในงานเนาะ
เจ้าคณะตำบล แล้วก็ เจ้าอาวาสวัด พิรณาวาสบ้านแฝกนะครับ
นะครับเราระวังอารมณ์ยกมาถึงเออ เออ ออกจากทาง
เข้าผ่าผ่ารุดผ่ารุด
เศร้าออกจากตู้อาศัย เฉพาะก็เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ ประมาณสามหมื่น เต็มบาทอาญา วันเบิดนี่ละ เดี๋ยวก็สิฮอดวัดเบาอีกจักหน่อยแล้วสิตอบกับกี่อยู่ เออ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  เออเออ เอาละครับวันนี้เออกับวันนี้เออกับการสนับสนุนจากเออเครื่องเสียงนะครับบ้านเฮานี่ละนะครับเทวเศร้านะครับมอบความสนุกสนานให้กับพี่กับน้องเอออย่างเต็มที่นะครับเด้อมื้อนี้รับรองว่าบ่มีการยุ่ง ว่าให้พี่น้องได้เสียจังหวะม่วนอย่างเดียวเลย
อ่านี่ครับหน้ารถแห่
เออเดี๋ยวว่าร้านค้าเดี๋ยวจัดให้ครับ สำหรับสายอ่อนสายแข็งสายอ่อนน้ำกันเด้ เอาพระเจ้าแข็ง ได้เห็นยกยกกันแบบนี้เอาเต็มที่เลยเออเอาแบบพระยี่สีเห็นบ่พระยี่สี เออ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 เราเรา
คุณพ่อชูชกยอดนะคุณพ่อชูชกนะ
ซาซาอะไรเด้อซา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 
อะไรครับ
ครับ
โอ้ยพอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหลือระยะทางอีกประมาณหกร้อยเมตรแค่นั้นล่ะ
บอ
เออฮอดสามแยกเลี้ยวขวาเด้อ เออเลี้ยวขวาไปกลางบ้านนะครับกลางบ้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายเออมาทาง
เออได้หอยอยู่กัน
เออประตูของวัดเฮาตามเส้นทางเส้นเก่าที่เฮาเคยแห่นะครับที่เคยเห็นกันมานะครับเนาะสำหรับเขาไปในหมู่บ้านแล้วครับ
เอายอดเลยป้า เอาไป
พี่น้องไปเยี่ยมไปเยี่ยมเฮาอยู่ในบ้านนะครับเออ
เอ้
เออน้ำชายาวัดน้ำเย็นนะครับก็เอาออกมา
ย เป็นจะได้แล้วแล้วบ่แม่งอีซ้อน
เออเตรียมไปพี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินกันแน่นะครับเออเออสีหิว
บ่มีผู้เก็บให้ เอาจวดครับจวดจวด
เฮ็ดเล็กน้อยลูกหลานเฮานะครับก็ไปร่วมหลายนะครับ การละทุนโอยทานกันหลายเนาะ เอา
ย้อนแสงนิดหน่อย
เออ เออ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  เออ เออ เออเออ ร้านค้าร้านค้ากระต้มขนมมีเท่าใดออกมาเด้อ ขายแรงนี่เห็นเด้อโลด ให้พี่น้องเขาได้อยู่ได้ กินกัน
ตอนนี้ก็ ขบวนแห่ กำลังเคลื่อนที่เข้ามาถึง กลางหมู่บ้านแฝกนะครับ ระหว่างทางร้านค้าเพิ่นก็ เอา น้ำเย็นๆครับมาแจก ให้ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะครับได้กินคลายร้อนนะครับ
ซ่าๆก็ได้เด้อซ่าๆก็ได้เด้อการบ้านแล้ว อีกจักหน่อยก็ฮอดวันนี้ ซ่าๆก็ได้ซ่าๆก็ได้เนาะเออยัดสู้แล้วก็เฝ้าเลย เออเบิ่งยามเนาะ คุณหมอลำค่าครับ เอากรรมการโจเสียเอาอันไหนเอาเด้อ มาเล่นตัดเอานั่นเอาเต็มที่เลย
ตอนนี้โปรยทานครับ
จังหวัดจะอาจสีเองได้ ไปเพื่อนกันไปเฮ็ดไปบุญ
ขบวน แห่กำลังสิ เคลื่อนที่เข้าสู่วัดนะครับ วัดวีระนาวาสนะครับ หรือวัดบ้านแฝกตำบลหันโจด อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เอ่อพาไปชมบรรยากาศ ภายในวัดครับ เป็น บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้ ขบวนพระเวท ก็ เข้ามาถึงวัด วีระนาวาส เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็มากหน้าหลายตาครับ นี่ครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี่สิมี งานใหญ่นะครับ สิบสามถึง สิบห้าเมษายนนะครับ เป็นงาน ฉลองพระยศนะครับ ของท่านพระครูเจ้าอาวาสนะครับ หาชม คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศบุญเดือนสี่หรือบุญพระเวทนะครับ ของบ้านของผมเองนะครับ บ้านแฝก
สิเปลี่ยนเออเปลี่ยนทางจบไปเรื่อยบัน
ตำบลหันโจด
เออว่ากัน
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
เออเราพวกนั้นไปใส่เงินเพื่อจะหมายพวก เราเบิ่งโทรทัศน์กับอะไรแล้วว่า เอาพาที่การจะได้กับการเพื่อพาพระเวทไป เอาจากตรงไหนไปตรงไหนครับ เนี่ยครูให้ปฏิบัติอาบน้ำก่อนไปด้วย
อ้าวตาเอ
แล้วปฏิบัติสงน้ำก่อนไปด้วยแล้วจังสิลงมา
หลานหน่อย ปู่กำลังถ่ายคลิปอยู่
เอาพี่น้อง
เอาเบิ่ง บรรยากาศอีกจักหน่อยครับ ก็สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับ การ เชิญแล้วก็แห่พระเวท
เอาทั้งกลาง เอาทั้งไหน
เข้าบ้านเข้าเมืองนะครับ
เอาในในกันเด้อ
สืบสานประเพณีไทยประเพณีของ
กันแรกอยู่ทางไหนกันสุดท้ายอยู่ทางไหน
ชาวอีสานนะครับ
ใส่นอกพยาพันธ์อยู่ใส่นอก
เดือนสามบุญเขากี้เดือนสี่บุญพระเวทครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อ๋อ ตอนนี้พอเออพอตยก เออกรรมการเดี๋ยวยังไงเขากำลังเสนอเรื่องอาคาพเวทอยู่ กันสิบสองกันสิบสามกันจะว่าต้องไหนบุจังไหนหัวจังไหนหางก็เป็น ให้อยู่กันไปสองพื้น ถ้าเราไปสองพื้นก็รู้ว่าสิกลางพื้นไหนไปทางไหนถึงได้บัตร เออเอาสีทางไหนออกเอาสีทางไหนเข้า ก็จะเอาความสั้นของเราทางไหนหรือจะไหน